มีหมูย่าง วันนี้ย่างกึ๋นไก่ด้วยนะ ไปไปไป ร้อน อ้าว กึ๋นหนึ่งอันหลุด ใช่เลยเนี่ย วันศุกร์ วันศุกร์ เห็นไหม บาร์บีคิว วันศุกร์ซัมเมอร์ก็จะประมาณนี้ น่ากินไหม เห็นไหม ข้างหลังบ้าน เนี่ย ปิกนิกเก๋ๆ ซัมเมอร์ของที่นี่ที่นอร์เวย์ก็จะประมาณนี้แหละ บาร์บีคิวปิ้งย่างหลังบ้าน ถ้าไม่ใช่โควิดก็จะมีเพื่อนมีอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย ปิ้งย่างกินด้วยกัน ช่วงนี้ก็กินคนเดียวกินกับลูกชายไปก่อน มีกึ๋นไก่ด้วย ตับเคยซื้อมาย่างแล้วตับมัน เราว่ามันไม่สดแล้วมันไม่อร่อยไง ก็เลยกึ๋นดีกว่า กึ๋นแกล้มเบียร์อร่อย เอาสายแล้วยิ่งใกล้สุกยิ่งน่ากิน เห็นไหม อุ้ย กึ๋นไก่ กินไหมกินไหมแซ่บๆ กึ๋นไก่ของโปรดดิฉันเลยนะคะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บเด้อ เห็นไหม กึ๋นไก่นะคะ ของโปรดดิฉันเองนะคะ แซ่บ อันนี้เป็นไก่ เมื่อวานกินไม่หมดเอาขึ้นย่าง รอไม่มีที่ละเดี๋ยวรอ ที่ใส่ถ่านเยอะไปนะเนี่ยเห็นไหม ถ่านเหลือเต็มเลย สุกหมดแล้วเนี่ย เสียดายถ่าน โอ้ย เดี๋ยวปิดฝาไว้ให้มันดับ เพราะว่าเมื่อวานนี่มันมีถ่านเก่าเมื่อวานด้วยไง เสียดายเสียดาย ต้องประหยัดถ่านที่นี่แพงนะ แพงมากๆเลยนะ อันไก่ย่างเมื่อวานเนี่ยเห็นไหม ที่กินบ่เบิดที่ก็ห่อฟอยล์ไว้แล้วก็เอามาอุ่นเห็นบ่มันเดือดเลย แซ่บ หอมกระเทียม หอมไอ้ตะไคร้ พอดีไฟมันเหลือเนาะ พี่เหลือกึ่นแค่สามอันเอง ลืมไม่ได้เข้าไปดูเมื่อกี้ไปเห็น เออ มันเหลือแค่สามอันก็เลย เออย่างๆให้มันหมดซะ กินแกล้มเบียร์ไป เลย แซ่บ ที่แรกว่าสิจ่งไว้อันไปใส่แกงใส่หน่อไม้ส้มใส่เนื้อไก่ว่าซั่นก็เลยอ่ะย่างมันเลยมันแซ่บไหมกินกับแกล้มเบียร์บางหันแซ่บๆแว้ง